สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนทำเกียรติบัตรทีละหลาย ๆ ใบใน Canva นะครับโดยเอาข้อมูลจาก Excel นะครับนำเข้าไปทีเดียวเลย และที่สำคัญก็คือแสดงผลเป็นเลขไทยได้นะครับ ในคลิปนี้เราก็ต้องมาเตรียมครับเตรียมไฟล์ Excel ให้เป็นเลขไทยก่อนนะครับ ถึงแม้เราจะเปลี่ยนเป็นไทยสารบรรณ 9 นะครับไทยสารบรรณ 9 แล้วมันก็ยังเวลาเอาเข้าไป Canva มันก็ไม่เปลี่ยนมันจะเป็นเลขอาราบิกอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ท่านอาจจะมีวิธีอื่น ๆ ที่ง่ายกว่านี้นะครับ ก็เอามาแชร์กันได้นะครับเตรียมไฟล์ Excel ก่อน ตัวนี้คือพระเอกของเรานะครับ เวลาเราพิมพ์ในนี้นะครับเป็นเลขไทยนะครับ แต่ว่าเวลาเราเอาเข้า Canva แล้วก็เป็นอาราบิกเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นพระเอกของเราก็คือการเตรียมไฟล์นะครับ ตัวนี้เลขรวมกัน เตรียมไฟล์แบบนี้ไว้นะครับ เป้าหมายของผมคือจะพิมพ์ประมาณว่า 0001/2568 ประมาณนี้ จะให้มันเป็นประมาณนี้นะครับ เวลาเอาไปเข้าใน Canva นะครับ แต่ว่าอยากให้เป็นเลขไทยด้วยนะ ก็เลยต้องเอาเลขมารวมกันตรงนี้นะครับ เลขเกียรติบัตรก็มาจากเลข 1 1 2 3 ประมาณนี้ แล้วก็ลากลงคุมแล้วก็ลากลงมานะครับ นี่นะ ทันผมไหมนี่นะครับ ก็คือพิมพ์ 1 2 3 เสร็จแล้วคุมมาแบบนี้ แล้วก็มาชี้ตรงมุมนี้นะครับ มุมนี้นะครับ แล้วก็ลากลงมันจะพิมพ์ขึ้นให้เองนะครับ ตัวนี้ก็ 2568 นะครับ เดี๋ยวลองลากดูนะ มันจะได้ไหมปั๊บนี่นะครับ แล้วก็ลากทีเดียวเลยนะครับ ลากทีเดียว จากนั้นเลขรวมกันก็คือเอา 2 ช่องนี้มารวมกัน โดยที่มีเลข 00 นำหน้าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราติ๊กช่องแรกก่อน ติ๊กช่องนี้นะครับ ติ๊กช่องนี้นะ เราจะไปเอาสูตรมาใส่นะครับ สูตรในการรวม 2 ช่องนี้เข้ากันนะครับผมจะทำการเอา 2 ช่องนี้คือช่องนี้กับช่องนี้มารวมกัน และมีเครื่องหมายทับตรงกลางนะครับ แล้วก็จะทำให้เลข 1 ธรรมดาเป็นเลข 000 ด้วยนะครับ 0001 ประมาณนี้ จากนั้นนะครับ จากนั้นนะไปเอาสูตรมาวางนะครับ คลิกช่องนี้ก่อนช่องแรกนะครับนี่นะ ตัวนี้นะ แล้วก็ไปเอาสูตรมาวางนะครับ สูตรของเราคือสูตรนี้นะครับนี่นะคลิกขวา Copy นะครับ Copy แล้วก็ทำการวางเราไม่ได้วางลงตรงนี้นะครับ เราคลิกช่องนี้เรามาวางสูตรตรงนี้นะครับ วางสูตรตรงช่องสูตรข้างบนนี้ วางลงไป แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันถูกนะครับ ให้เราดูดีๆนะครับ ตัวนี้คือ A เห็นไหมครับ เห็น A ไหมครับ A 2นะครับ นี่คือ A 2มันถูกหมายเลข1ไหมนะครับ นี่ A แถวที่2นะครับ ถ้าถูกของท่านถูก ถ้าทำตามผมก็จะได้พอดี แต่ถ้าหมายเลข1ของท่านอยู่ในแถวที่ 3 อันนี้ก็จะเป็น A 3นะครับ ต้องเปลี่ยนเป็น A 3นะ A 3ไม่ใช่เลขตัวนี้นะครับ คือเลขข้างหน้ามันเห็นไหมนะครับ ตอนนี้ของผมนี่เป็น A 2เพราะอะไร เพราะว่าผมจะเอาคอลัมน์ A แถวที่ 2 เห็นไหมครับ ก็คือตรงเลข1พอดี ต่อไปจะแปลงเป็นเลข 000 นะครับ ให้มันมี 00 ด้วยนะครับ ก็คือเป็น 001 002 นั่นแหละนะครับ นี่คือสูตรนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะ เปลี่ยนแค่ ตรงคอลัมน์นี้ให้ตรงนะครับ คือ A แถวที่ 2 ต่อไปสิ่งที่ต้องเปลี่ยนอีกหนึ่งก็คือ B ครับ B 2 B 2 คือตัวนี้ B แล้วก็ 2 ตัวนี้คือ 2 5 6 8 แถวแรกนะครับ เอาง่ายๆ ถ้ามันถูกมันจะเป็นแบบนี้นี่ มันจะคล้องแบบนี้เลยครับ เห็นไหมแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะครับ ถ้ามันเป็นคล้องแบบนี้กับคล้องที่อื่นแสดงว่ามันผิดนะครับ เสร็จแล้วกด enter นะครับนะเปลี่ยน 2 ที่ A2 B2 เป็นแถวของท่านนะครับ แต่ถ้าทำตามผมมีส่วนหัวแล้วก็แถวที่ 2 แบบนี้ ท่านจะไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย มันจะตรงกันเป๊ะเลยนะครับ จากนั้นแถวต่อไปทำยังไงก็ชี้ไปที่มุมนี้นะครับ มุมนี้นะ คลิกแล้วก็ลากลงมา ลากลงมาเลย มันจะได้สูตรเดียวกัน ปั๊บนะครับ เห็นไหม001 002 003 นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเปลี่ยนดูนะ เห็นไหม A2 นะครับ A3 นี่มันจะตามนี้เลยนะครับ นี่ครับ A4 นะครับนะ ต่อไปจุดที่สำคัญที่สุดก็คือเลขจริงนะครับ เลขไทย เลขไทยคือสิ่งที่เราจะเอาไปใช้นะครับ เป็นเลขเกียรติบัตร พวกนี้เป็นแค่กิ๊กกิ๊กก๊อกก๊อกที่เราประกอบร่างกันนะครับ เราจะเอาไปใช้ตรงไหนก็คือจะเอามาใช้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ เป็นตัวหนานิดนึงนะครับ ส่วนหัวนี่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าเวลาเอาแค่ Canva แล้ว เวลาเอาเข้า Canva มันจะเห็นส่วนหัวเป็นหลักนะครับ ต่อไปตัวนี้จะทำยังไงนะครับ ให้คลิกช่องนี้ก่อน ช่องนี้นะครับ ช่องแรกนี่นะ จากนั้นมาเอาสูตรตรงนี้ครับ สูตรที่ผมให้ก็คือประมาณนี้นะครับ Copy หมดเลย ทั้งสูตรนี่แหละครับ Copy มาวางตรงไหนนะครับ อย่าลืมคลิกช่องแรกก่อนนะครับ วางตรงช่องสูตรนะครับ ช่องสูตรเหมือนตัวนี้ที่พาทำนะ วางตรงช่องสูตรนะครับทำการวางคลิกขวาแล้วก็วางลงไป Ctrl V ก็ได้นะครับ เราจะเปลี่ยนตรงไหนบ้างนะครับ เปลี่ยนตรงไหนบ้าง ให้ท่านดูดีๆ เปลี่ยนตรง C2 เห็นไหม ก็คือ C2 ก็คือตัวนี้นะครับ นี่นะ ตรงเลขนี้เนี่ยผมจะเอามาแปลงเป็นเลขไทยนะครับ มาเลขไทยมาไว้ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นถ้าทำตามผม C2 ก็คือ C แถวที่2เนี่ยก็จะเป็นหมายเลข2ตัวนี้นะครับ ก็ถูกต้องพอดีเลยนะครับ แต่ถ้าเลข 001 ของท่านมันอยู่ที่แถวที่3นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนเป็น C3 นะครับ เอาง่ายๆ ถ้าท่านเป็น C2 มันคล้องอยู่แถวแรกแบบนี้นะครับ ถูกต้องนะครับ ถูกต้องแล้วนะครับ C แถวที่2นะครับ ก็คือหมายเลข2ข้างหน้านะครับ ผมจะเอาเลข 001/2568 มาแปลงเป็นเลขไทยนะครับ เพราะฉะนั้นสูตรนี้มันตรงเป๊ะพอดีเลย C2 นะครับ แต่ถ้ามันอยู่ใน D ล่ะ ตัวนี้อยู่ใน D ท่านก็เปลี่ยนเป็น D2 ก็ว่าไปนะครับนะ ครับ เปลี่ยนแค่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่ามันตรงกันนะครับทำแบบผมเลยเป๊ะเลยเนี่ย ท่านก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยนะครับ ถ้าสมมติว่าผมเปลี่ยนเป็น C3 นะ นี่นะครับ C3 มันก็จะมาคล้องตรงนี้นะครับ เป้าหมายคือแถวแรกเนี่ยมันก็ไม่ได้นะ เพราะว่าเราเลือกเป็น C3 ใช่ไหมมันก็ลงมาแถวนี้นะครับ เพราะฉะนั้น C2 นะถูกต้องแล้วนะครับเราลองพิมพ์ตัวเลขดูมันจะไปคล้องนะครับถ้าใครที่คล้องชุดแรกนี่นะครับแบบนี้นะก็คือถูกต้อง เมื่อถูกแล้วนะครับทำการกด enter หนึ่งครั้งนะครับปั๊บนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับหมายความว่าโค้ดเมื่อกี้นี่หมายความว่าเอาจาก C แถวที่ 2 มาแปลงเป็นเลขไทยนะครับแปลงเป็นเลขไทยนะจากนั้นแถวอื่นทำยังไงเหมือนกันกับตัวนี้นะครับให้เราทำการคลิกที่ช่องนี้แล้วก็มาที่มุมตัวนี้ให้เป็นเครื่องหมายบวกเลยนะครับปึ๊บแล้วก็ลากลงไปลากลงไปลากลากลากตึ๊บลงไป นี่ครับ มันก็จะรันให้เองเห็นไหมมันจะเปลี่ยนเป็น C4 C5 เองเห็นไหมครับดูดีๆนะครับนะ ทำไมต้องเป็น C นะครับเพราะว่า C คือจุดที่ เป็นเลขรวมกันที่เราต้องการนะครับ 001/2568 นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราเซฟนะครับ ผมเซฟไว้เดสก์ท็อปนะครับผมเซฟไว้เดสก์ท็อปแล้วทีนี้ จุดที่จะรวมนะครับจุดที่จะรวมเกียรติบัตรนะครับเลขเกียรติบัตรคืออะไรคือเลขไทยตรงนี้นะครับพวกนี้ไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวนะครับเป็นการเอามาเพื่อที่จะรวบรวมแล้วก็เอามาแปลงเป็นเลขไทยตรงนี้เฉยๆนะครับ คอลัมน์ที่เราจะใช้ก็คือ 1 ชื่อสกุล 2 เลขไทยคือตัวนี้นะครับจำดีๆนะครับต่อไป เป็นการเอาเข้าไปใน Canva นะครับเราเข้าไป Canva ที่ใช้ได้ก็ต้องเป็น Canva Pro เท่านั้นนะครับ Canva Pro นะ ไปค้นหา template สักอันนึงนะครับฝั่งซ้ายมือนะครับล็อกอินเข้าไปนะครับ template แล้วก็หาสักอันนึง เกียรติบัตรนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกมาสักอันหนึ่งนี่ตัวนี้นะสมมุติว่าตัวนี้นะครับปึ๊บนะครับ เลือกกระดาษเป็น A4 นะครับจะได้ปริ้นได้พอดีนะจากนั้นก็ปรับแต่งนะครับ ปรับแต่ง สมมุติว่ามันเป็นเกียรติบัตรที่เราแก้ข้อความเสร็จแล้วนะครับ สิ่งแรกที่ทำก็คือเลขเกียรติบัตรครับด้านบนนะยังไม่มีนะครับไปที่ข้อความนะครับข้อความแล้วก็พิมพ์คำว่าเพิ่มข้อความเนี่ยตรงนี้ปั๊บนะครับมันจะได้ข้อความมา จากนั้นทำยังไงก็เลื่อนขึ้นมานะครับคลิกแล้วก็เลื่อนขึ้นมาปรับขนาดลงเล็กน้อยนะครับตัวนี้ท่านน่าจะทำเป็นอยู่นะครับ เลขเกียรติบัตร เลขเกียรติบัตรนะครับนี่ได้แล้วนะครับต่อไปก็คือ เราจะทำเลขปลอมขึ้นมาสักเลขหนึ่งนะครับทำการ Copy ตัวนี้เลยคลิกขวาคัดลอกนะครับคลิกขวาวาง อนุญาตนะครับ ป๊อปนะครับได้เลย เลื่อนมาข้างๆแบบเท่ๆนะครับปึ๊บปึ๊บ 001/2568 นี่แล้วก็ทำการดึงช่องให้พอดีนะถ้าเลขมันล้นนี่ซวยนะครับ ต้องทำต้นฉบับให้ดีๆ ชิด ซ้ายนี่ประมาณนี้นะครับเป็นเลขตัวอย่างนะครับนี่นะต่อไปเป็นการเอาเลขที่เราทำในนี้นี่ใน Excel นี่นะครับมาใส่นะครับวิธีการก็คือ ไปที่ แอปนะครับแอปตรงนี้จากนั้นไปที่ สร้างเป็นจำนวนมากนะครับไม่ใช่เติมข้อมูลอัตโนมัตินะใช่นะเป็นสร้างเป็นจำนวนมากตัวนี้นะครับเป็นเครื่องหมายบวกนะครับคลิกหนึ่งครั้ง เลือกอัปโหลดข้อมูล นะครับปึ๊บนะครับเขาจะถามหาไฟล์ Excel นะครับตอนนี้ นะครับไฟล์ Excel ที่ว่าก็คือไฟล์นี้นะครับอยู่ในเดสก์ท็อปนะของผมเก็บไว้ในเดสก์ท็อปของท่านเก็บไว้ที่ไหนก็ไปหาไฟล์เอานะครับของผมอยู่ในเดสก์ท็อปก็คือไฟล์นี้แต่ข้อแม้ก็คือเราเปิดไฟล์นี้ไว้อยู่มันจะเปิดไม่ได้นะครับมันจะใช้ไม่ได้เราต้องปิดหน้า Excel นี้ออกก่อน นะครับเซฟแล้วก็ปิดก่อนค่อยมาเลือกตรงนี้แล้วก็ Open นะครับไม่งั้นนะมันจะฟ้องว่าไฟล์นี้เปิดอยู่นะครับมันจะไม่ยอมนะครับนะเพราะฉะนั้นติ๊กชื่อไฟล์แล้วก็ Open ได้เลยถ้าเราปิด Excel ไปแล้วนะครับ ตรงหน้านี้นี่เขาเรียงให้เรียบร้อยแล้วครับไม่ต้องเลือกอะไรมากมายนะครับ ดำเนินการต่อนะครับจากนั้นนะครับดำเนินการต่อมันไปไม่ได้ใช่ไหมนะครับเขาต้องการให้เราเชื่อมข้อมูลนะครับเชื่อมข้อมูลนะครับว่าตรงชื่อตัวนี้จะเชื่อมข้อมูลกับคอลัมน์ไหนของ Excel นะครับเรียกเกียรติบัตรจะเชื่อมกับคอลัมน์ไหนของ Excel นะครับเพราะฉะนั้นมันไปต่อไม่ได้แล้วก็ต้องทำการเชื่อมข้อมูลก่อนโดยการคลิกขวาตรงชื่อสกุลนี้ครับตรงนี้นะนี่นะครับนี่นะ ตรงชื่อนี่นะคลิกขวาเชื่อมต่อข้อมูลนะครับ ปั๊บ ช่องไหนล่ะ ก็เอาช่อง ชื่อสกุลนะครับ มีใครสงสัยไหมว่าชื่อสกุลมาจากไหนมาจาก Excel ที่เราเลือกนะครับส่วนหัวของ Excel ที่เราพิมพ์ไว้นะครับ ติ๊กชื่อสกุลนะครับทีนี้ก็จากนายเบนจามินซาเนี่ยนายเบนจามินชาเนี่ยก็จะกลายเป็นชื่อสกุลมาแทนที่นะครับจากนั้นเลขเกียรติบัตรครับด้านบนนะด้านบนตัวนี้ก็คลิกขวานะครับเชื่อมต่อข้อมูลนะครับ เลขไหนที่เราจะเอานะครับก็คือเลขไทยเห็นไหมช่องสุดท้ายที่ผมมาทำเมื่อกี้นี่เลขไทยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราสร้างเกียรติบัตรเนี่ยมันจะเอาชื่อสกุลมาแทนแล้วก็เอาเลขเกียรติบัตรที่เป็นเลขไทยมาแทนที่นะครับให้อัตโนมัตินะเอาทีนี้เมื่อทำการครบทุกส่วนแล้วนะครับครบทุกส่วนแล้วเราทำการดำเนินการต่อได้นะครับแต่ทีนี้นี่ หนึ่งโปรเจกต์ที่เราทำมันได้200ใบเฮ้ยไม่ใช่300ใบนะครับเราทำได้ทีเดียว300ใบถ้าเกินนั้นก็ต้องทำเป็น2ชุดนะครับ ดำเนินการต่อนะครับ ก็จะมีรายชื่อขึ้นมา เวลาทำไฟล์ Excel นะครับคอลัมน์ไหนไม่เกี่ยวข้องให้ทำการลบออกไปเลยนะครับเพราะว่าถ้าเรามาในนี้เราจะงงนะครับนะให้มันมี 3-4 อันเหมือนที่ผมทำให้วิวเป็นตัวอย่างนะครับมันจะได้ไม่งงนะครับเดี๋ยวมันมีมาหลายคอลัมน์เดี๋ยวก็งงอีกนะครับอ้าวทีนี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับกดที่คำว่าสร้างดีไซน์นะครับสร้างดีไซน์ เรียบร้อยเห็นไหมสร้าง1ดีไซน์เรียบร้อยแล้วนะครับดูในโฟลเดอร์นะครับคลิกตรงนี้ก็ได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามัวแต่นั่งเล่นเพื่อนมาคุยด้วยเพื่อนมาคุยด้วยแล้วมันหายไปใช่ไหม มันคลิกไม่ได้ใช่ไหมครับจะไปดูที่ไหนให้ไปดูที่ ขีด3ขีดตัวนี้นะครับ ปึ๊บนะครับ แล้วก็มาที่ โปรเจกต์นะครับ โปรเจกต์นะ นะครับ มันจะออกจากหน้าเมื่อกี้นะครับโปรเจกต์แล้วนี่ครับเห็นไหม จำนวนมากนี่ที่เราทำเมื่อกี้นี่นะครับ ให้เปิดขึ้นมาดูนะครับ ทีนี้สมชายใจดีนะครับสมชายใจดีก็จะมาแผ่นที่2ก็จะเป็น สุดารัตน์งามยิ่งเห็นไหมครับชื่อที่จะมาโผล่ก็มาจาก Excel เราทีนี้สำคัญคือเห็นไหมครับ เลขไทยมาเรียบร้อยนะครับหลายๆคนคงจะเจอปัญหานะครับ พิมพ์เลขไทยใน Excel เอามารันใน Canva แล้วนะครับ มันไม่เป็นเลขไทยนะทีนี้ก็เรียบร้อยนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับต่อไปเป็นการแชร์นะครับแชร์ให้คนอื่นนะครับนี่เห็นไหมข้อเสียมันลดลงมาข้อเสียทำไมผมทำเป็นแบบนี้ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ก็คือต้นฉบับที่ผมทำครั้งแรกนะผมไม่ได้ยืดเผื่อนะครับ ไม่ได้ยืดเผื่อให้มันมี ความกว้างเหลือนะครับเวลาชื่อบางคนยาวๆมันก็จะลดลงมาแบบเมื่อกี้เราต้องมาปรับเองเพราะฉะนั้นต้นฉบับไฟล์แรกของเรานะก่อนที่จะทำการสร้างเป็นจำนวนมากเนี่ยให้เราทำการยืดออกกว้างๆไว้เลยนะครับ นี่ยืดกว้างๆนะครับชื่อสั้นๆไม่เป็นไรแต่ถ้าชื่อยาวนี่มีปัญหาทันทีเพราะฉะนั้นต้นฉบับทำดีๆเลขเกียรติบัตรก็ยืดออกกว้างๆนะครับต้นฉบับนะเวลาเลขมันเป็น009 000 10อะไรเนี่ยมันจะล้นนะครับนะ อ้าว เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนะครับ ต่อไปแชร์ให้คนอื่นก็แชร์ตรงนี้นะครับ แชร์จากนั้นก็ทำการตรงนี้ครับคุณเท่านั้นที่เข้าถึงได้ก็ติ๊กลงมานะครับเปลี่ยนเป็น ทุกคนที่มีลิงก์ ปั๊บนะครับ สามารถทำอะไรได้บ้างสามารถ ดูได้อย่างเดียว จากนั้นก็ทำการคัดลอกลิงก์ตัวนี้ได้เลยเอาลิงก์นั้นไปแชร์ให้เพื่อนเพื่อนก็จะเข้ามาตรงหน้านี้โหลดได้เลยนะครับหรือหากไม่ต้องการแชร์เป็นลิงก์ก็ทำการคลิกที่ตรงนี้ก็ได้ครับดาวน์โหลดตัวนี้ก็ได้นะคลิกที่ดาวน์โหลดนะครับเลือกเป็น PDF นะครับ PDF มันก็จะเป็น PDF ไปให้เพื่อนนะครับส่งได้ทีเดียว19ไฟล์ใน PDF ไฟล์เดียวนะครับ19หน้านะครับก็ดาวน์โหลดได้เลยแต่ถ้าทำเป็นรูปภาพก็เป็น JPEG หรือ PNG อันไหนก็ได้ตัวนี้จะได้เป็นรูปเป็นรูปนะครับ แต่มันจะเป็น zip ไฟล์นะ แล้วเลือกเป็น JPEG มันจะเป็น zip ไฟล์ไปแตกไฟล์มาก็จะมีรูปอยู่19รูปนะครับเพราะฉะนั้น ผมแนะนำเป็น PDF ดีกว่ามันจะมีทุกๆคนในนั้นนะครับแล้วแต่สะดวกนะครับเพราะประมาณนี้นะครับ